อันนี้ มันควรมาเป็นคู่อ่ะเพราะว่ามันเป็น สิบบาทแล้วก็สองลายเซ็น
ใบนี้พิมพ์
อันนี้ตองเจ็ด
พิมพ์ญี่ปุ่น
นี่เริ่มแสนสองนะ
เกรดสูงมาก
เกรดมันสูงนะหกสิบห้าเนี่ย เบิ้ลนี่เก้าหมดแล้วเบิ้ลหมดด้วยเก้าสิบเก้าเริ่มสี่แสนสี่หมื่นบาท ไหวไหมไหวไหม
เช็ดเหงื่อกัน <laughs> เช็ดเหงื่อกัน
สี่แสนสี่หมื่น
สี่แสนสี่หมื่นบาทใบนี้คือราคา ต้นทุนของเจ้าของที่ประมูลจากเราไปละ สักสี่ปีที่แล้ว
โอ้ยนี่ราคาสี่ปีที่แล้ว อันนี้จะเป็นเลขตองแล้วเอานี้มาอันนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวกันนะตลกหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ตลกเอา
ถ้าตลกหมดแล้วก็เราจะเอาพวก
หมดแล้ว
ธนบัตร เลขสวยเราแล้วกันเริ่มจาก
เริ่มจากของเก่ากัน
อันนี้ก็ได้ของเก่าก่อนอันนี้ก็เลยก็ได้ครับอันนี้เป็น ธนบัตรหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทไถนานะครับหนึ่งบาทไถนาอันนี้พิเศษยังไงครับคุณคุณวิทูล
หนึ่งบาทไถนาพิเศษ
อันนี้ตองหมดเลยนะเลขหนึ่งอ่า
ตองหมดทุกใบเลยครับ
ไล่เลขอันนี้ขายเป็นแยกใบถูกไหมฮะ
แยกใบครับ
อ่าแยกใบถ้าคุณอยากได้เรียงหมดก็ต้องไล่เอานะต้องไล่เอานะครับก็
มันมันไม่ได้ครบชุดหรอกครับ
ไม่ได้ครบชุด
นะมันก็มีขาดบ้าง
นี่ หนึ่งอ่าตองหนึ่งตองสอง ตองหกตองเจ็ด ตองเก้าตองเก้าก็เริ่มห้าหมื่นเท่ากันนะอันนี้เริ่มห้าหมื่นเท่ากันหมดเลยทุกเลขเลย นะครับอันนี้ตองสาม สี่ อันนี้เบอร์แรกสามหมื่นห้านะศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะอันนี้ฝรั่งเขาก็เล่นมานานแล้วนะครับอันนี้เบอร์สุดท้าย ของของ ของหมวดเขานะครับ เริ่ม สามหมื่นห้าพัน เหมือนกัน นี่ให้สังเกตนะอันนี้มันเกรดมันค่อนข้างสูงนะครับ
อันนี้ก็ ค่อนข้างสูงครับ
ค่อนข้างสูงนะอย่างเงี้ย
ร้อยปีแล้วเนี่ย
หกสิบสี่เนี่ยเกรดหกสิบสี่นี้ เกรดมันเท่ากับแบงค์ใหม่ๆพวกนี้เลยนะแบงค์ใหม่พวกนี้เนี่ยนี่ดูใบนี้ดิ ใบนี้มาตั้งหลายปีนี่เกรดห้าสิบห้าเนี่ยอันนี้หกสิบกว่าเนี่ยมันแก่กว่าเยอะนะครับ อันนี้ผ่านไป ก็
จริงๆเลขตองก็มีมีเข้ามาทุกรอบใช่ป่ะคะพ่อ
ก็มีครับยังมี ทุกทุกรุ่นก็จะมีเลขตอง
อันนี้ก็อาจจะสภาพอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับมีพับมียับนิดหน่อยนะฮะพอสมควรแต่ว่ามันเป็นตองสี่ซึ่งเป็นแบงค์ยี่สิบ อันนี้เริ่มที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ หายากไหมตัวนี้ปกติถ้าไม่ใช่ตองก็ยากอยู่แล้วเนาะ
ยากครับ อะไร
ตัวเนี้ย
แบงค์ที่เกินหนึ่งบาทเนี่ยหาเลขตองยากมาก
อืม
ส่วนใหญ่จะเกิดที่เกิดได้ที่ แบงค์ตัวหนึ่งบาทซึ่งมันผลิตเยอะ
อืม ครับอันนี้มันน้อยผลิตน้อยกว่านี่แบงค์ยี่สิบ นะครับ อันนี้หนึ่งบาทนี่จริงๆมันมันคู่กันนะเนี่ยถ้าเกิดคุณมีสิบ ยี่สิบบาทนะนี่ตัวหนึ่งบาทเนี่ยตองสี่เหมือนกันอันนี้เริ่มที่สามหมื่น นะอันนี้น่าจะพิมพ์ที่ลงพิมพ์
นี่พิมพ์ในประเทศไทย
ไอ้ในประเทศไทยนะ
ครับ
กรมแผนที่
แผนที่
อ่านี่สวยมากนะ
อันนี้สภาพดี
สภาพดี
ไปนี้พิมพ์
อันนี้ตองเจ็ด
พิมพ์ญี่ปุ่น
นี่เริ่มแสนสองนะ
เกรดสูงมาก
เกรดมันสูงนะหกสิบห้าเนี่ยคือปกตินี่แบงค์อันนี้มันหาสภาพเกรดนี้นี่ยากนี่เริ่มที่แสนสองนะครับลองตรวจสอบสภาพดูนะฮะ อันนี้ก็ตองเจ็ดเหมือนกันนี่เริ่มสองหมื่น แต่อันเนี้ยคือสภาพเขาก็จะตามเกรดนะครับแต่ได้ตอง จริงๆแล้วถ้าเก็บแบบนี้สบาย
สบายใจ
มันไม่ต้องกลัวว่าจะโดนชื้นโดนน้ำโดนอะไร อันนี้ มันควรมาเป็นคู่อ่ะเพราะว่ามันเป็น สิบบาทแล้วก็สองลายเซ็น
สองลายเซ็น
อ่านี่สองลายเซ็น
ครบชุดเลยมีแค่สองลายเซ็นชุดนี้
มันก็มีแค่นี้ ครบสอง
เลข เลขศูนย์หนึ่ง
เป็นเบอร์เบอร์ต้นเบอร์เบอร์แรกๆของของของแหนบนะครับพวกนี้เคยเจอแหนบไหม
เอ่อแบงค์สิบไม่เคยเจอแบงค์บาทมี
เออมีนะแบงค์พวกนี้ไม่เคยเจอแหนบนะ
แบงค์สิบไม่มีแบงค์บาทมีงวดนี้เราก็มีประมูล
เออ อ๋อ
เป็นแหนบ
อ๋อครับ รอแปดเนี่ยนะ
ก็ เราแปดก็ก็ค่อนข้างยาก
โอ้โห อันนี้ต้องดูด้วยนะครับเกรดเนี่ยมัน top scale มากเลยหกสิบสาม หกสิบสี่ใบนี้ถ้า สวยอย่างนี้เนี่ยนะครับ
เลขธรรมดาก็
แพงอยู่แล้วแพงมากๆอยู่แล้ว
แสน แสนกว่าบาทเกือบสองอยู่แล้ว
อืมไงก็เกือบสองไปแล้วอันนี้เพิ่มมาหน่อยอันนี้สองแสนสองนะครับอันนี้สองแสนห้านะลองมาดูนะครับว่าถือว่าสภาพดีมากๆนี่ถ้าเก็บเก็บคู่ได้ก็จะสบายไม่ต้องไปเหนื่อยหาอีกนะ
โอ้ทำไมแบงค์ใน period รัชกาลที่แปดอะค่ะอย่างแบบรอบที่ผ่านๆมาราคามันก็สงสัยว่าทำไมราคามันถึงแบบสูงมากเลยค่ะ
สูงมาก ด้วยสาเหตุหนึ่งสภาพ สังเกตดูถ้าราคาสูงนี่ต้องสภาพดีอย่างเดียว นะสองในสมัยรัชกาลที่แปดเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเก็บเท่าไหร่เพราะงั้นไอ้เลขตรงเลขตองเนี่ยก็ไม่มีใครจะเล่น นะก็ได้ใช้ไปตามปกติไม่มีใครเก็บไม่เหมือนกับแบงก์สมัยใหม่เนี่ยมันจะมี คนเก็บเยอะ เจ้าที่แบงก์เห็นก็ดึงชักดึงออกมาเก็บเพราะงั้นก็จะมีหลงเหลืออยู่ในตลาดเยอะพอสมควร นะในสมัยรอแปดแทบไม่มีเลยใช้ไปแล้วก็ชำรุดเสียหายก็ทำลายทิ้งไป
อืม
มันจะหลงเหลือก็จะน้อยมาก
อืมก็คืออันที่แบบหลงเหลือมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือว่าถือว่าหายากมากๆเลยใช่เปล่าคะ
หายากกว่ารุ่นใหม่เยอะ
อันนี้เนี่ยธนบัตร หนึ่งบาทเนี่ยคู่นี้อะ ราคาต่างกันมากพอสมควรเลยนะอันนี้เกรดหกสิบสี่นี่เกรดห้าสิบสามใบนี้เริ่ม แปดหมื่น ใบนี้เริ่ม สามหมื่นสามพัน มันต่าง
สภาพอย่างเดียว
กันเพราะหนึ่งลายเซ็นด้วยแล้วสภาพด้วยหรือมีอะไรอีกฮะที่ทำให้แพง
ก็ส
ใบใบบน
สภาพเป็นหลักเลยครับ
สภาพเป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
สภาพเป็นหลักเลยครับ
อ่า
นะฮะ ก็คือมัน เลขต้นศูนย์หนึ่งเหมือนกันหมด
ครับ
หกสิบสี่นะครับ หายากอยู่แล้วสภาพอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็สภาพ รองลงมาหลายเกรดเลยนะห้าสิบสาม ก็ สามหมื่นห้าพัน ก็เหมาะสมแล้วครับ
โหแสดงว่าไอ้แบงค์รอเจ็ดเนี่ยหนึ่งบาทเนี่ยแบบเนี้ยปกติเขาหายากมากอยู่แล้วถูกไหมฮะ หายากแค่ไหนหรือว่าเป็นเพราะสภาพ
แบงค์ แบงค์บาทรอเจ็ดถ้าหกสิบสี่เนี่ยเหรอฮะถ้าเป็นเลขธรรมดางวดที่แล้วเราก็ประมูลไปก็หมื่นกว่าบาท
หายากไหม ครับ อืม
นะแต่สภาพอย่างเงี้ยเหรอก็ประมาณถ้า ประมูลก็คงพันกว่าบาทเองนะ
อ๋อครับ
สองพัน สภาพค่อนข้าง
อืม
นะก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ
สภาพรองนี้ค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นผ่านการใช้งาน
แต่ว่า พีๆอย่างเงี้ยมันน้อยมาก
พลิกๆก็ มันสมัยก่อนมันหาคนเก็บยากนะ
อืมอันนี้พูดแล้วอันนี้ซื้อแชมป์
นะ
อันนี้ซื้อแชมป์
สภาพดีๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือชาวต่างชาติเขาเก็บในสมัยนั้นคนไทยไม่ได้เก็บหรอก
อืม
เงินกินยังไม่มีเลยไปเก็บอะไร
ลองดูนะวันนั้นใครอาจจะเป็นวันเกิดของใครนะเนี่ยนี่วันเกิดผมเดี๋ยวผมคงไม่ได้ซื้อเนี่ยโหแพงมากเลย ยี่สิบหกธันวา โอเค ใบนี้ครับ อ่ะคุณไอคิดว่าใบนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะนี่อันนี้เกรดอันนี้เกรดอันนี้ใส่ซองธรรมดา
นี่ตองแปดหมดเลยเนี่ย
แหมเห็นเลขแปดเห็นเลขตองด้วย
เห็นเลขแปด
เริ่มที่หนึ่งแสนบาท นี่นี่ราคาเริ่มนะ ต้องทำใจก่อนนะว่าราคาจบเท่าไหร่ไม่รู้บอกก็เลยว่าไม่ธรรมดา โอเค อันนั้นนะครับหนึ่งแสนนะแล้วก็นี่ ใบนี้ห้าสิบสตางค์ แบงค์ห้าสิบสตางค์คิดดู
อันอันนี้ใช้ในช่วงไหนอะคะ
ใช้ในเชื่อมก๋วยเตี๋ยวได้สองชามมั้ง
ช่วงสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่อะคะตอนที่
ชามละสลึง อันนี้ รัชกาลที่แปดมั้งอันเนี้ยใช่ไหมฮะ
รัชกาลที่เก้าครับอันนี้คือรุ่น
อ๋อต้นต้นต้นรัชกาลที่เก้า
รุ่นแรกของรัชกาลที่เก้า
ประมาณปีแปดเก้าเก้าศูนย์อะไรประมาณเนี้ย
นี่จะเซตนี้เลยครับ
ถ้าแบบสตางค์เนี่ยก็จะอาจจะนึกถึงเหรียญ
จะเป็นเซตนี้เลยครับเนี่ย
อาจจะนึกถึงเหรียญ
รุ่นแบบเก้านะฮะจะมีห้าสิบตังค์ที่ไม่มีพระพักอยู่อันเนี่ยเอออันเดียวที่ไม่มีพระพักนอกนั้นมีพระพักหมดเนี่ยตองเก้า
โอเคนี่มีอันเดียว ไม่เคยถามนะคนยุคนั้นเขาได้ใช้กันจริงๆเยอะแค่ไหนไอ้ห้า
ก็
ห้าสิบสตางค์เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวนะชาม
ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบสตางค์ใช่ไหม
อาจจะได้สองชาม
อ่าสลึงสลึงห้าสิบตังค์
อ๋อคือมัน มันมันก็คือได้มีการใช้งานจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่
ห้าสิบสตางค์
ใช้งานจริงใช้งานจริง
ใช้งานจริงแต่ถ้าลุงคนนี้เอาแบงค์เนี้ย ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะมันจะไม่ได้ราคานี้หรอกเพราะว่าใบนี้สามแสนบาท
โอ้ทำไม มัน โอ้แต่ว่าเลขเลข
ตองเก้าตองเก้าดูก่อนตองเก้า
อ๋อ
ตองเก้า ใครๆก็ชอบเลขเก้า
อ๋อ
รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบเก้า ตองเก้าความหมายมันดี
อืมอืม อืม
อืม
แต่ถ้างบไม่พอแนะนำรุ่นนี้ครับ
งบไม่พอ
ตองหนึ่ง นะครับเริ่มที่ สี่หมื่น บาทตองหนึ่งใบหนึ่งอีกอันหนึ่งมัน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 ต่อกันอะมันเรียงกันมันเรียงต้องมีสองใบ
มาเรียงกัน
เข้ามาด้วยกัน
แถม
ใช่มีพี่แถมน้องซื้อพี่แถมน้อง
อืม
เริ่ม สี่หมื่น อันนี้เบาหน่อยถ้าอันนี้ สามแสน อันนี้ก็ต้องแบบว่า สภาพเศรษฐกิจคล่องๆนิดนึงอ่านี่แบงค์ห้าสิบสตางค์นะนี่ใครประมูลไปแล้วเนี่ยเอาไปส่งเกรดนะครับจะได้เก็บยันลูกยันหลานได้สบายๆอ้าวชุดนี้เลยครับครูวิทูลนี่อะไรฮะอันนี้
ชุดนี้ก็ต่อจากไอ้รุ่นห้าสิบตังค์นั้น
ต่ออันนั้นเลย อ่า
เป็นเป็นเลขเก้าหมด
อืมโอ้โหนี่เก้าหมดครับ แต่ว่าไม่ใช่ใบละสามแสนนะอันนี้ไม่ขนาดนั้นนะ นี่ใบเริ่มเท่าไหร่เนี่ยมันมีอันนี้ใบนี้เริ่มเท่าไหร่เนี่ย สี่สี่แสนเหรอฮะ อันนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นอันนี้เจ็ดหมื่น
อ่าแล้วอันนี้ฮะ
อันนี้สี่หมื่น
อ๋อสี่หมื่นโอ้โหผมตกใจแล้วเริ่มสี่แสน
อันนี้
สามหมื่นโอ้ยราคาน่ารักราคาเริ่มน่ารักมาเลยนี่สามหมื่นอ่า
สามหมื่น อันนี้เบาๆ เบาๆอันนี้สามหมื่นอันนี้ตองเก้าหมด
อ่า เอ้าแล้วทำไมอันนี้ต้องสามแสนในเมื่อตองเก้าเหมือนกันนะ
ไอ้ตัวนั้นรุ่นนี้มันหายาก
อ๋อรุ่นนี้หายากอ่ะผมว่าต้องมีคนสงสัย
ปกปกติเอ่อ
สิบเท่า
ห้าสิบสตางค์รุ่นเนี่ยก็หายากอยู่แล้วป่ะคะ
ก็หา
ก็พอมีนะ
มีเยอะพอสมควรแต่
แต่มันไม่สวย
เลขตองแทบไม่เจอในตลาดเลย
เออเลขเออเลขตองไม่เห็น
มันหายไปหมดในตลาดเพราะเนื่องจากมันไม่มีใครเก็บ
อืม อืม
พอรุ่นพวกนี้มันเริ่มมีคนมาเก็บแล้ว
อ่า
รุ่นนั้นมันเป็นรุ่นที่ออกแรกๆเลยตอนเปลี่ยนรัชกาลใหม่ๆยังไม่มีพระพักตร์
อืม
จะเป็นรุ่นเดียวที่ไม่มีพระพักตร์ของของรัชกาลที่เก้า เป็นแบงค์ใบเดียวที่ไม่มีพระพักตร์
อืม
นะครับเพราะช่วงช่วง
ช่วงเปลี่ยนผ่านไป
ช่วงเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนแบบต้นๆเลยต้นรัชกาลเลย
อ่าอันนี้มาแล้วก็อันนี้ ใบเดียวนะครับแต่อันนี้ไม่ธรรมดานะต้องดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งโอ้โหนะ เบิ้ลนี่เก้าหมดแล้วเบิ้ลหมดด้วยเก้าสิบเก้า
อืม
ห้าบาท
แปด เก้าแปดตัว
เก้าทุกตัวนะครับนี่ถ้าเป็นราคาขนาดว่าเก้าบาทนี่จะดังกว่านี้ผมไม่มี อันนี้ธนบัตรห้าบาท ต่อห้าด้วยนี่นี่ห้านี่
ใช่
ห้าสิบห้าด้วยถือว่า
ใช่เกรดห้าด้วย
ถือว่าเริ่ม สี่แสนสี่หมื่น บาท
อืม
ไหวไหมไหวไหม
เช็ดเหงื่อกัน <laughs> เช็ดเหงื่อกัน
สี่แสนสี่หมื่น
สี่แสนสี่หมื่นบาทใบนี้คือราคา ต้นทุนของเจ้าของที่ประมูลจากเราไปละ สักสี่ปีที่แล้ว
โอ้ยนี่ราคาสี่ปีที่แล้ว สี่แสนสี่หมื่น บาท
คือต้น
ปาดเหงื่อหน่อย
ต้นทุนของเขานะ
ต้นทุนเขานะ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าใบนี้เนี่ย
เนี่ยเรามาเริ่มที่ต้นทุนของเขา
พีคที่สุดเนี่ยเพราะว่าหมวดนี้มันก็มีหมวดเดียวหมวดเก้าสิบเก้าอ่ะ
ครับ
ที่อื่นก็จะเป็นหมวดเก้าสิบแปดหมวดเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบห้าหมวดร้อยนะครับ
ใช่ ก็
อันนี้ไม่รู้จะโหดแค่ไหนอ่ะ
อันนี้ต้องหัวเราะดังๆนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแต่หมวดนี่เขาหกสิบห้านี่ดีเอาให้ทายราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
เท่าไหร่อันนี้สี่แสนน่าจะถูกลงมาหน่อยวะสองแสน
อ่า โอ้ย
นี่เลขห้าเลขห้าเก้าตัวเลยนะเนี่ย
วะ
อ๋อ
เลขห้าเก้าตัวเลยนะ
ราคาเริ่มที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท
น่าถูกกันหน่อยเออใช้ได้ใช้ได้ฝีมือ
อืม <laughs> ถูกไปหนึ่ง
ใช้ได้เริ่มมีเซนส์แล้วเริ่มมีเซนส์แล้วถูกมาหน่อยหนึ่ง
ใช้ได้
สามแสนเก้าหมื่น บาท สภาพดีจริงๆ
อ่าก็ตัวนี้ก็เริ่มราคาที่เจ้า
ต้นทุนเข้าเหมือนกัน
ต้นทุนเขาเหมือนกัน
อืม
เคยผ่าน ที่ประมูลเรามาแล้วเหมือนกัน
อ่าอันนี้ครับมาพอดีรอเก้านี่ข้ามมีรอแปดด้วยรอแปดใบนี้นะครับปกตินะครับเราเราได้เลขตองหนึ่งเนี่ยเราก็จะชื่นใจแล้วแต่ว่าตองหนึ่งของใบนี้นะครับ เป็นเลขวันที่สิบเอ็ดด้วยก็ดูมันมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยแล้วเขาไม่ได้มาเดี่ยวครับเขามากับพี่น้องเขาหมดเลยนะครับตั้งแต่ไล่ตั้งแต่หนึ่ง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 ศูนย์นะครับตองหนึ่งแล้วก็เนี่ยไล่ไปหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้ายันหนึ่งเก้านี่ครบหมดเลย
สิบใบ
สิบใบครบหมดเลย
อันนี้รายการเดียวกันปะคะ
รายการเดียว
เหมาหมดเลยได้พี่แล้วก็ได้น้องตามมาด้วยเริ่มเท่าไหร่ครับชุดนี้
เหมาหมดเลย อ่าเริ่มสองแสนบาท
เริ่ม สองแสน บาทอ่านี่หายากนะสภาพสวยกิ๊บๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ยผมว่ายังไงก็ห้าสิบห้าขึ้นหมดอ่ะหกสิบกว่า
ต้องเอาอันนี้ไปเติมด้วยปะคะเหมือนกันไหม
อ๋อมึงคนละเจ้าของ
อ๋อคนละอันกัน
โอ้แต่เติมได้ถ้าคุณเป็นเจ้าของเดียวกันคุณสามารถเป็นเจ้าของเดียวกันได้ทั้งหมด
<laughs> เติมไม่ได้
ในงานประมูลนะครับคุณสามารถครอบครองได้ทั้งหมด
นี่ก็ดูเหมือนแบบเหมือนกันเลย
คุณสามารถรวบรวมหัวเมืองต่างๆที่มันยังแตกกระจายอยู่ให้เป็น ชุดเดียวกันได้
อ๋อ
อยู่ที่ว่าคุณใจถึงพอหรือเปล่า
อืม
นะครับ สามหมื่นบาทครับใบนี้ เบอร์เบอร์แรกนี่ถ้าได้อันนี้ด้วยก็ดีนะ
ก็เอาไปเข้าชุดได้
ใบเดียวใช่ก็จะต่อได้
เออเข้าชุดได้เอา
เออมันคนละเจ้าของก็เลย
คนละเจ้าของไม่เป็นไรแต่คุณสามารถรวบรวมหัวเมืองทั้งหมดเข้าอยู่ด้วยกันได้ เตรียมงบประมาณไว้แล้วกันก็สักสามแสนกว่าบาท น่าจะได้อยู่นะอันนี้มันเริ่มสองแสนเนาะ อันนี้สามหมื่นโอ้ไม่รู้พอหรือเปล่า <laughs> น่าอาจจะไม่พอ อาจจะไม่พอไม่เป็นไรฮะ ต่อไปนะครับ
เบิ้ลหมด
โอ้ยนี่ห้าอีกแล้วนี่ ใบนี้เอาไปเร็วหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวจะบดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเบื่อกันอันนี้ หมวดเริ่มห้าแล้วก็ห้าทั้งหมดนะครับอันนี้เริ่มที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท หกสิบสี่นะอันนี้ดูด้วยนะหกสิบสี่สังเกตกลุ่มด้วย
ห้าเจ็ดตัวอันนี้ห้าแปดตัว
อ่า อันนี้หกสิบหกนะฮะแต่ว่าคนละค่ายกันนะจะจะอ่อนจะแข็งอะไรไม่รู้คนละค่ายกันอันนี้ราคาเริ่มเท่ากัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าดูเกรดเนี่ย เกรดอันนี้สูงกว่านิดนึงแต่อันเนี้ย หมวดมันเบิ้ลห้าสิบห้าถ้าตามหลักอันนี้
ห้าห้า
นี่ก็
น่าน่าจะแพงกว่า
อันนี้ต้องแพงกว่า
อันนี้ก็หมวดห้าเหมือนกันแต่ว่าราคามันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ก็
อันนี้อันนี้ห้าห้า
เขาเขาเริ่มเท่ากัน
เลขมันเยอะกว่า
แต่ความความเป็นไปได้เนี่ย
หลักมันเยอะกว่า
อ๋อ
หลักอันนี้มันมันเบิ้ลเยอะกว่า
มัน
อ๋อ
มันจะต้องยากกว่า
เอ่อเบิ้ลมากกว่าถ้าเป็นห้าห้าห้าข้างหน้านี่อาจยิ่งอาจจะยิ่งแพงกว่าใบนี้อีก
อืม
อ่าแต่มันน่าจะไม่ถึงน่าจะหมดแค่
เอ่อไม่ไม่ถึงมีไม่ถึงมีไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะมีไม่ถึงอืม โอเคอันนี้ไปตรงนี้ปุ๊บ อ่านี่ใบนี้มีอะไรฮะ
ใบนี้ต้องแปดเฉยๆไม่มีอะไร
อ่าใบนี้ตองแปดเพราะว่าอันนี้เก่านะอันนี้เริ่มที่ สามหมื่น บาทนี่เบาๆราคาเริ่มเบาๆ
เบาๆ
สามหมื่น นี่แปดก็สวยนะ Infinity นะครับ
เป็นที่
อ่า สามหมื่น บาท เอาชุดนี้ดีกว่านี่ชุดนี้
นี่
ชุดหน้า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 แก่เนี่ยหน้าแก่หน้าหนุ่มเนี่ย
หน้าแก่หน้าเนี่ยพวกนี้เหมือนกันหน้าแก่หน้าหนุ่มโอเค
อ่าหน้าหนุ่ม
นี่เหมือนกันหน้าแก่หน้าหนุ่มนี่รุ่นเดียวกันหมด
อ๋อไอถามนิดนึงค่ะ รุ่นเนี่ยรุ่นที่คุณเจมส์ถือเนี่ย
ครับ
เหมือนจะมีสองแบบใช่ป่ะคะตรงด้านหน้าแบงค์เนี่ยอันเนี้ยต่างกันยังไงอะคะ
ไหนฮะ
ด้านตรงพระพักตร์ท่านเนี่ยค่ะ
นี่ไงท่านกันนี้ต้นท่านครองราชย์ยาวนานมากไงอันนี้ท่านก็ตอนตอนที่ท่าน
ตอนตอนหนุ่มๆเนี่ยอันนี้
หนุ่มๆหน่อยหนึ่งอ่าตอนนี้ท่านก็มีอายุขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้ก็แก่หน่อย
อ่า
ประพักคนละประ
อ่าคนละเหนือนี่นี่อย่างเงี้ยก็จะมาอย่างเงี้ยก็พัฒนาตามวัยไง
อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ย ก็คือจริงๆแล้วถ้าอยากใครนึกถึงท่านนะนะเนี่ยเดือนใกล้ๆธันวาเนี่ยตุลาอีกแล้วนะ ก็เก็บเนี่ยหน้าแก่หนึ่งใบไม่ต้องเลขตองก็ได้น่าสมรุ่นใหม่อ่ะเก็บธรรมดาเก็บไปก่อนเก็บให้ลูกหลานดูว่าเออนี่นะนี่ท่านครองราชย์ตั้งแต่นี่สองสี่แปดเก้าไล่ไล่ไล่มาเนี่ยพัฒนาไปเรื่อยเนี่ยท่านดูแลมานานแค่ไหนอ่า อันนี้ถ้าเกิดมีงบก็เนี่ย ตองสามเบิ้ลหมวดอันนี้เริ่มหนึ่งแสนห้าหมื่น
เบิ้ลสาม
เบิ้ลสามนี่สามหมดเลยอ่า ไล่ไปก่อนนะสามหมดเลยอันนี้หนึ่งอันนี้เพียงแต่ว่าอันนี้สภาพเขาหย่อนหน่อย
อันนี้เลขแดงอันนั้นเลขดำ
สีแดงเลขสีแดงกับเลข้สีดำต่างกัน
อ่าโอ ก็
มีความหมายนะครับ
ก็ไม่รู้นี่ผมไม่รู้ไม่ลึกแดงแต่สึกตัวเลขแดงมันจะแพงกว่า
แพงกว่าเยอะ
ใช่ไหมฮะมันทำน้อยใช่ไหม
ผลิตน้อยครับ
อ่าตัวเลขแดงผลิตน้อย
แล้วมันออกมาก่อน
อืม อ่ะจำไว้ข้อหกจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนี่เรื่องจริง
สีแดงเป็นว่าสีแดงแพงกว่า
แพงแพงกว่าแพงมันน้อยกว่านี่ก็ก็ปอเด็ดเอฟเนี่ยปอเด็ดแดงเขาจะเรียกเลยปอเด็ดแดงปอเด็ดแดงอ่ะ
อ๋อแดงคือมาจาก
พอแดงแพง
ตรงเลขใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่ ปอเด็ดแดง อันนี้ดำกับแดงนะครับลองดูแล้วกันแล้วก็อันนี้ อันนี้ปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่เลขตองก็หายากอยู่แล้วนะเนี่ย จี ยี่สิบ เนี่ยผมเห็นเขาตามกัน จี ยี่สิบ เนี่ยแล้วก็เห็นคุณวิทูลบอกว่ามีมี จี ยี่สิบ ที่ไม่ใช่ตองด้วยสภาพดีกว่านี้นะครับแต่
มีครับ
ถ้าอยากได้ จี ยี่สิบ เป็นตองด้วยก็อันนี้เริ่มที่ สี่หมื่น นะอาจจะมีพับเยอะนิดนึง
นี่ไม่ตองก็
อ่านี่ก็มี นี่เริ่มเริ่ม สองหมื่นห้าพัน ถ้าถามว่าทำไมสภาพเละๆอย่างนี้ยังแพงมันหายาก ไอ้จียี่สิบ
คือหมวด
มันหายาก
หมวดมันหายากเหรอคะหรือว่าไง
ใช่หมดมันหายากผมตามหาต้องนานแล้วไม่เคยได้เลยนี่อยู่ดีมันโผล่ก็โผล่มาแล้วมีทั้งตองทั้งไม่ตองเนี่ย
คือไอ้ลำพังว่าไม่ตองเนี่ยก็หายากมากอยู่แล้ว
ใช่ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วไปหาซื้อมีคนฝากให้ผมหาให้ ประมาณ สองสาม ปีผมหาไว้แล้วบอกว่าเลิกหาเถอะผมก็มีเวลาไปดูเพราะมันไม่มีจริงๆนะฮะต้องต้องสั่งพ่อค้าไว้
พวกนี้มันจะมีได้ก็ต่อเมื่อมี
เจ้าของเขาปล่อยอ่ะ
นักสะสมที่ปล่อยอยู่ในมือนักสะสมหมดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
นักสะสมไม่ปล่อยก็โอกาส ยาก
อันนี้ก็จะเป็น แดงกับดำเหมือนกันนะครับ ตองสามตองเจ็ดนะอันนี้เริ่มเบาๆนี่เริ่มแค่หมื่นเดียวเองอันนี้นะเลขดำถ้าเลขแดงก็เริ่มที่
อันนี้ก็เป็นเลขตอง
สองหมื่นบาท อันนี้ตองแปดอันนี้เริ่มที่ห้าหมื่นสองนะครับ เริ่มห้าหมื่นสองปกติสังเกตคนก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ๊ะถ้าจะอย่างเงี้ยเราส่องเงี้ยปุ๊บเราจะเห็นว่ามันมีรอยพับกี่รอย ส่วนใหญ่เขาดูรอยพับดูรอยลายน้ำด้วยลายน้ำมันก็มีลายน้ำถูกลายน้ำแพง อันนี้มาอันนี้
นี่ก็พระพักแก่พระพักหนุ่ม ต่างลายเซ็นกันหมดนะครับทุกใบเนี่ย
อืม อันนี้ทำไมสีเข้มมากเลยเนี่ย
อันนี้มันเขาไปซ่อมมา
อ๋อ
ซ่อมสีมา
อ๋อซ่อมสีมา
ซ่อมสีคือยังไงอะพ่อ
ก็คือมัน เอ่อ มาอาจจะสีจางหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมีพวกมีฝีมือเขาไปซ่อมมา
พวกพวกช่างพวกช่าง
ทำให้มันดีขึ้น
ให้มันดูเนียบเนียน
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ดีใน
ไม่เหมาะยาวๆเพราะมีคนรู้อ่าแต่ไม่เป็นไรอันนี้มันได้เพราะมันมีตอง
มัน มันเลขตอง
หมดก็เลย คนก็อยากได้ถ้าไม่ใช่ตองคนก็เลือกอย่างอื่นดีกว่าอันนี้ได้เพราะว่าเขาได้เลขตองตองสอง
ใช่ เลขตองหน้าหนุ่มถือว่าหายาก
อ่าหายากมากๆอันนี้เริ่มสองหมื่นเลยทำให้เริ่มเบาๆไงอันนี้เริ่มสามหมื่นบาทเห็นไหมสภาพ จริงๆอันนี้ดูอันนี้มันน่าจะสวยกว่านะ ดูอันนี้มันมี พับๆยับ
นี่สวยแล้วมันมันซ่อมเยอะ
ๆซ่อมเยอะเลยใช่ไหม
ซ่อมเยอะ
อันนี้ก็
เนี่ยเนี่ยดูดูใส่ไฟก็เห็นนะ
เออ
มันซ่อมเยอะเห็นไหม
เนี่ยก็ถึงชอบส่องไงก็คนต้องบอก
ดูดูแบงค์ดูแบงค์ต้องดูใส่ไฟ
อ่าเขาต้องต้องส่องไฟดูเนี่ยทุกคนต้องดู
ดูสีมันก็ไม่ธรรมชาตินะ
อันนี้มีตองสองตองแปดตองเก้าตองเก้าก็เริ่มที่
ลายเซ็นลายเซ็นต่างกันหมดนะ
สองแสนนะอันนี้เริ่มสองแสนใช่ไหมฮะ
อันนี้สองแสน
สองแสน ตองเก้าอันนี้อาจจะสภาพแบบ
โอ้ยแต่ อันนี้พับพับมาเยอะเลยอะ
อันนี้เป็นหน้าหนุ่มตองเก้าใบเดียวที่พบ
โอ้ คือตองเก้ามันมีเยอะแต่ว่าหน้าหนุ่มไม่เคยเจอ
คือตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อประมูลมาเนี่ยคือใบเนี้ยใบแรกค่ะ
ใบนี้ใบแรกแล้วก็ใบข้างนอกก็ไม่เคยเห็น
ไม่มีใครมีตองเก้าหน้าหนุ่ม เอาใครมีบ้างถ้าใครมีตองเก้าหน้าหนุ่มแดงๆนี่นะหยิบมาเลย
เอามาโชว์กันหน่อย
เอามาโชว์กันหน่อยอยากจะดู
อยากเห็นอยากเห็น
นะ อ่าอยากเห็นอยากเห็นแล้วไม่ต้องกลัว มีราคาแน่นอนเพราะสภาพนี้ก็ไม่ได้สวย ถ้าคุณมีสวยกว่านี้ บอกได้เลยว่า แลกรถเก๋งก็ได้นะคันหนึ่งนะ
สภาพอย่างนี้ก็สองแสนแล้ว
เออสภาพนี้ก็สองแสนนะนึกจินตนาการต่อแล้วกันนะครับอ่า โอเค เลขแปดนะ เลขสองอันนี้ครบนี้ตรงนี้ครบไปแล้ว อันนี้ดีกว่า ผมอยากพูดถึงโพลิเมอร์ ชุดนี้ดูหน้าตาธรรมดาแต่คุณวิทูลบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีแบงค์ห้าร้อยโพลิเมอร์รุ่นนี้ที่เป็นเลขตองเก้าออกมาเลย ตองอื่นมีออกไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีด้วยหนูออกมาตองเก้าเลย
เนื่องจาก มันอ๋อมันเริ่มด้วยเลขเก้าอย่างเดียวรุ่นนี้
อ๋อก็จะมีแค่ตองเก้าสิ
จะมีแค่ตองเก้าอย่างเดียว
แสดงว่าก็เป็นแค่ตองเก้าชุดเดียวของแบงค์รุ่นนี้เท่านั้น
ใช่
หูยไม่ธรรมดาครับ
ไม่ไม่แต่มันมีทั้งหมดห้าสิบม้วน
เรามีห้าสิบหมวด
เพราะงั้นถ้า ควรจะต้องมีห้าสิบใบตองเก้า
อ่ามีห้าสิบใบแต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันคนละไอ้นี่ด้วย
คนละลายเซ็น
อ่าคุณก็ต้องไปหาอันนี้มาจะหมดไหนก็แล้วแต่
นี่สุรเกียรติ
อ่า
อันนี้บดี
อ่าพูดง่ายๆว่าเก็บ คู่นี้คือจบ
จบ
ไม่มีอีก นะครับ
แต่เขาคนละรายการกันปะคะหรือรายการ
คนละรายการ
คนละรายการ
ใบละแปดหมื่นเองเริ่มเบาๆไม่เคยมีมาก่อนนะ
อืม
อ่าต้องย้ำว่าไม่เคยมีมามาก่อนอันนี้ ลองไปดูแล้วกันนะครับว่าจริงอย่างที่คุณวิทูลบอกหรือเปล่าไปหาในตลาดก่อนก็ได้อ่าว่ามันมีจริงไหม
นะ
อันนี้เหมือนเคยใช้ตอนเด็กๆหน้าตาเหมือนแบงค์ที่เคยใช้ตอนเด็ก
โอ้อันไหนฮะ
อันนี้เบิ้ลเบิ้ลพวกนี้เบิ้ลเออ
อ่ะ อันนี้ ตองเก้าเบิ้ลเก้านะครับ สองแสน
สองแสนเก้า
สามหมื่นบาท
สองแสนสามหมื่นบาท
สองแสนสามหมื่นบาทหกสิบห้านะอันนี้ ผ่านไป อันนี้เบิ้ลด้วยเจ็ดอันนี้สูงนะนี่หกสิบเจ็ดเลยนะครับอาจจะเป็นแบงค์ใหม่แต่มันก็เจ็ด เจ็ดหมดเลยอันนี้เริ่มแค่ เริ่มที่สองหมื่นนะฮะ
สองหมื่นบาทครับ
อ่านี่เริ่มสองหมื่นอันนี้เบิ้ลหมดนะอันนี้เริ่มเบามากเลยนี่ลองเก็บดูนะ อันนี้ตองห้าเริ่มสองหมื่นเหมือนกัน
ครับอันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นสิบสองแล้วค่อนข้างจะ
เกรดสูงด้วย ใหม่
ก็สี่
ไม่เก่ามาก
ก็สี่สิบปี
สี่สิบปีนี่คือแต่สำหรับเราเมื่อกี้เราดูเป็นร้อยไง นี่ผ่านมาเราดูกันเป็นร้อยปี ใบนี้โอ้โหใบนี้ไม่ธรรมดานะนี่เบิ้ลเจ็ด แล้วก็เริ่มที่แสนสองหมื่นเกรดสูงด้วยมีเกรดสูงไม่มีไม่เห็นสนิมนะอันนี้ไม่เห็นสนิม
ไม่เห็นสนิมก็
อ่าไม่มีสนิมนะปกติรุ่นนี้สนิมเยอะ มากๆก็สนิมที่มันสนิมขึ้นนะครับที่มันเป็นจุดๆใช่จุดเหลืองๆนะนั่นแหละ
ๆเห็นสนิมแปลว่าอะไรคะ เหลืองๆวะคะ
จะไม่มีอ่า อันนี้สี่ นะเบิ้ลหมวดเริ่มที่หนึ่งแสนบาท นี่ผ่านไปหกสิบสี่นี่ได้เลย อันนี้ห้าสิบแปดหูใบนี้อ๋อ มีเบิ้ลหมวดเก้า สามแสนหกหมื่นบาท
โหใบนี้ฉบับนี้พิเศษยังไงอะคะ
มันเบิ้ลเก้า
มีเบิ้ลเก้า
ตองเก้าแล้วก็เบิ้ลเก้า
ตองเก้าเบิ้ลเก้า
เห็นเก้าข้างหน้าไหม
อ๋อ
คือถ้าคนเนี่ยที่ไม่ได้อยู่วงการสะสมแล้วเก็บธนบัตรแบบนี้นะจะบอกเฮ้ยเงินจะมีคนซื้อเหรอนี่ราคาเริ่ม คุณมาดูในงานประมูลจริงไหม
ถ้าไม่ใช่เลขเก้าก็ใบประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
อยู่ที่เลข
อืม
เลือกเอา
เออแล้วแล้วถ้าถ้าสมมติว่าแบบเป็นหมวดหมวดที่ไม่ได้เป็นหมวดเก้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นตองเก้า
ไม่หมดเก้าก็ประมาณสี่ห้าหมื่น
หายไปเยอะพอมันเบิ้ลแล้วมันแรงเลยแรงมาก
เหมือนทุก
มันจะเหลือมันจะมีน้อยมาก
ๆมันมีน้อยมาก
เหมือนทุกเหมือนธนบัตรทุกใบเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหมวดเบิ้ลหรืออะไรเงี้ยก็จะมีราคาที่แบบเบิ้ล
แน่นอน
ใช่
ขึ้นไปใช่ป่ะคะ
ก็คือความหายาก
มันยากมันยาก
จำนวนมันก็จะน้อย
อืม
อ๋อ
โอกาสที่จะเจอก็น้อย
อ๋อ
อ่า อันนี้นะครับ ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ไม่ใช่กระสือนะผู้หญิงธรรมดาธรรมดานี่แบงค์ มันดูธรรมดามากไม่ใช่เลขอะไรเลยหมวดก็ปกติแต่ดูเลข ศูนย์หมด เนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเกิดจากการผิดพลาดในการพิมพ์นะครับเนี่ยศูนย์หมดนี่หายากนะ หายากมากๆไม่ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ
อันอันนี้เป็นตัวอย่างปะคะ
ไม่ใช่ตัวอย่าง
ไม่ใช่ตัวอย่าง
ถ้าเป็นแบงก์ตัวอย่างปกติแต่แบงก์ตัวอย่างบางอันเขาก็มี running number ตัวเล็กๆข้างล่าง
เขาจะมี running number ว่าเบอร์อะไร
สีแดงๆ
ก็เข้าใจว่าเนี่ยเวลาเขา พิมพ์เลขมาเนี่ยมันมีพิมพ์เลขศูนย์แต่เลขศูนย์เนี่ยมันต้องถูกดึงออกไป
อ๋อ
อันนี้เขาอาจจะลืมดึงออกไป
อ๋อ
คือต้องดึงออกไปไปทำลาย
อืม
นะมันจะต้องเริ่มด้วยศูนย์หนึ่ง
อืม
นะก็จะพบน้อยมาก ก็ถือว่าเป็น error ของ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 
ครับ
ของไอ้เนี่ย
ของธนบัตรรุ่นนี้ที่มันหลุดลอดออกมา
ครับ
ใบใบบนนะครับแบงค์ยี่สิบเนี่ยเริ่มที่ สี่หมื่น ใบล่างเริ่มที่ ห้าหมื่น บาท
แล้วปกติที่เขาขายกันอยู่ในท้องตลาดแบบที่ไม่ใช่เบอร์พิเศษเนี่ย ปกติเท่าไหร่อะคะ
สามสิบมั้ง สี่สิบ
ก็สองใบนี้เหรอถ้าธรรมดาก็ก็ไม่น่าเกินสองร้อย
โอ้ถูกถูกมากถูกมากถูกมาก
สองใบ อืม
คืออันนี้เราก็ใช้ใช้กันอยู่อ่ะ
อืม
แล้วสภาพไอ้ถ้าอย่างนี้ก็เอาพอคุยกันได้บางคนมันยับมาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมใช้พับมาเท่านั้นแหละแบงค์ ทุกคนเวลาได้มันผู้ชายอ่ะนึกออกไหมผู้ชายกระเป๋าตังค์มันใบแค่นี้ คุณต้องพับทุกคนน่ะ
เออ
เออจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่แบบโหใช้อย่างนี้แล้วมันอยู่ในกระเป๋าตังค์แล้วไม่ยับเลยศูนย์ เอช แล้วก็ศูนย์งองูเนี่ยถ้าเจออันเนี้ยมีราคาทันทีไม่ว่าเลขอะไรก็ตามนี่ห้าหมื่นตองเก้าห้าหมื่นเพราะว่านี่หมวดหายากเนาะอ่าแล้วก็หมวดที่มัน
สองเก้า
นี่
สองหนึ่ง
ต้องเนอ
ตองหนึ่ง ตองห้าแล้วก็ตองสี่อันนี้เขาเรียกว่าคล่อมคล่อมหลายครั้ง
คอมหลายคอม
อ๋อนี่ไงมันหมวดเบิ้ล แต่หมดแต่ว่าเบิ้ลทุกอันเลยป่ะ
เบิร์นทุกอันเลยครับ
โห
นี่นี่ราคาเบานะเริ่มสามแสนราคาเบาเพราะมันมีการประมูลแล้วแบงค์แบบนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งที่แล้วเอง
ครั้งที่แล้วจบที่ทายเท่าไหร่เขาเริ่มประมาณสามแสนแล้วให้แล้ว
เริ่มสองแสนห้า
ไม่ถึงครั้งที่แล้วอ่ะเริ่มถูกกว่านี้เริ่มสองแสนห้าแต่นักสะสมมาแทบฆ่ากันตายเพราะไปจบที่เดาเท่าไหร่
หกหกแสนป่ะ
ใช่
หกหกแสน
ใช่ไหม
หกแสนหกแสน
หก
หกแสนหกใช่ไหม
หกแสนหกหมื่น